สวัส ดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหรั่ง ซี เอช ครับผมวันนี้ ผม อยู่ในเกม Lifeafter เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่ดีที่สุดในช่วงนี้นะครับผม ก็เรียกได้ว่าน่าเล่นอย่างมากๆเลยซึ่งผมเนี่ยได้เคยเล่นแล้วครั้งหนึ่งนะครับในเวอร์ชั่นเก่า ต่อแต่ตอนนี้ฮะมีเวอร์ชั่นใหม่แล้วครับผมเราก็เลยจะมาลองเล่นกันดู ในช่วงหรั่งลองเกมและแน่นอนครับผม ติดตามชมการ stream ได้ ในช่อง อาร์ เอส จี หรั่ง stream เกม ไปลุยกันเลย เกมนี้ครับผมบอกได้เลยว่าเป็นการเอาชีวิตรอดในธีมของซอมบี้เนาะ ในยุคที่แบบว่า เป็น Open World ครับผม การเอาชีวิตรอดนั้น เป็นไปอย่างยากลำบากนะในเกมเขาว่าอย่างนั้นฮะซึ่งผมได้เคยเล่นแล้วแล้วมีประสบการณ์อยู่บ้างครับบอกได้เลยว่าสนุกมากๆฮะ เปิดเกมเข้ามาก็เดี๋ยวจะเล่นคร่าวๆให้ดูครับนี่คือภาพจริงนะครับผมในขณะที่เราเล่น gameplay อยู่ฮะ ก็เป็นการเอาชีวิตรอดแล้วก็ สร้างบ้านคราฟของนะครับแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับ เมื่อเมื่อเพื่อนเล่นใหม่เนี่ย เข้ามาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาบ้านตรงนี้แล้วก็ จะสามารถเข้ามา co-op กับเพื่อนได้ไม่ว่าจะเป็นตี้หรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับนี่กดตรงนี้ปุ๊บสามารถจูนเพื่อนได้ฮะ แบบนี้เลย นะครับ หรือจะ search หาเพื่อนก็ได้ครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆฮะ นี่ฮะ ย้ำอีกทีนะครับ สามารถหาเพื่อนได้ครับ เราจะไปจูนกับกับใครก็ได้นะครับเนี่ยตอนนี้เขาเปิดให้เราเข้าไปจอยด้วยนะฮะ นะครับเป็น auto search ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ ได้หมดฮะ งานบวกเพื่อนตรงนี้ฮะ นี่ครับหรือจะตั้งทีมเองก็ได้ครับผมเราก็สามารถเลือกเพื่อน ตรงนี้เลย สามสี่ คนนะฮะเข้ามาอยู่กับเราครับ โอเคฮะผมก็เมื่อคืนนี้ลองเล่นแล้วครับผมปวดหัวมานิดนึงนะโอ้โหเล่นใหม่ๆยังงงนะฮะแต่ตอนนี้เริ่มเข้าใจระบบใหม่แล้วแล้วก็ สร้างบ้านมาประมาณนี้ครับ นี่เลย นี่ครับอาวุธที่เราใช้ฮะแน่นอนครับ มีแน่นอนครับดูในกระเป๋าครับ อาวุธที่เราใช้มีปืน มีทุกอย่างครับมีค่อนข้างเยอะตามเลเวลของตัวละครนะครับผม ไป นี่ครับนี่คือบ้านนะครับอุปกรณ์ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับพาทัวร์ฮะ ต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลองยิงซอมบี้ดูฮะ นี่ครับผม ดูลักษณะการเก็บของฮะ ภาพสวยสดงดงามกันเลยทีเดียว ใช้ความจุเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ เมื่อคืนทดสอบ stream แล้วก็มีหลุดบ้างอะไรบ้างนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวจะดูครับ โชว์การตัดต้นไม้ฮะ นี่ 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 แบบนี้เลย อึส อึส นะครับ ชีวิตรอดกับภาพสวย บอกได้เลยฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปลองยิงซอมบี้ดูที่ว่าแถวนี้จะมีซอมบี้ผมยิงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อวานได้ลองมาเล่นแล้วนะครับ ทดสอบการ stream ไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ก็ยังไม่ดีพอฮะ เราก็จะมีการ stream แน่นอนครับเกมนี้ฮะ ในช่วงก่อนวันหยุดครับศุกร์เสาร์แต่เป็นการ stream ในช่วงเวลากลางคืนครับ มืดๆกันเลยทีเดียว ไปครับ เอ๊ะซอมบี้ไปอยู่ไหนหมดครับ เก็บอาหารนะ แบบนี้เลยครับ ซอมบี้ ซอมบี้อยู่ไหนอะผมยังไม่เก็บดีกว่าเนาะ ไปเรื่อยๆฮะ เผื่อจะเจอซอมบี้ครับ ต้นไม้ครับ เฮ้ย อ่าขอโทษทีฮะ ช่วงนี้อากาศเย็นนะฮะ ก็เลยทำให้ผมนั้น เอ่อ น้ำมูกไหลกันเลยทีเดียว อ้าว สุดฉากครับ อ้าว ยังไม่สุดครับ เฮ้ย สุดยัง สุดฉาก สุดฉาก ทุกคน สุดฉาก สุดฉาก หาซอมบี้ลองยิงให้เพื่อนดูสักตัวนี่ก็จะไม่ค่อยเจอนะ เฮ้ย สุดฉากครับ ยังเข้าไม่ได้นะตอนนี้ฮะ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวต่อไปต้องเข้าได้แน่นอนครับ เกมนี้ครับมีการทำสวนและมีการเข้ากิวกับเพื่อนนะ เข้ากิวกับเพื่อนได้นะครับผม สามารถที่จะเข้ากิวกับเพื่อนได้ แล้วก็เข้าไปร่วมต่อสู้กันในตี้ ปราบบอส สายปราบบอสนี่ปราบได้ครับ ไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงจุดอื่นนะฮะ แผนที่ตรงนี้มาได้แค่นี้เองเหรอครับ เอ่อ เมื่อคืนผมได้เคลียร์ซอมบี้หมดแล้วครับ มีการปลูกผักนะครับ ได้หมด เป็นอะไรที่ดีมากๆฮะ จึงนำเสนอครับในช่วงหลังลองเกม เพราะเขาได้ทำมาใหม่ฮะ ระบบเก่าเนี่ยหายหมดเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะดูที่ว่าเราไปไหนได้บ้างนะ จริงๆเราขี่รถไปได้เลยนะทุกคน ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาตรงนี้ฮะ จะพาเพื่อนๆไปทัวร์ครับ confirm ไปฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ ก็เลยต้องทำตามเกมไปก่อนนะ คืออันนี้ผมทำนอกเกมนั่นแหละ จะพาเพื่อนๆมาดูครับ ว่าบรรยากาศเวลาที่เราเจอซอมบี้เป็นยังไง เจอผู้เล่นเป็นแบบไหนครับ บอกได้เลย เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆอีกหนึ่งเกมฮะ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องฮะ แล้วก็เซิร์ฟที่ผมเล่นนี่เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่ครับ เป็นโฮมเวลนะ แป๊บเดียวครับคนเต็มเลยฮะ เรียบร้อย มาดูฮะ ปึ๊บ นี่สวยงามครับ ฉากสวยงามที่เพื่อนๆเห็นนี่คือผู้เล่นตัวจริงๆเลยนะครับเนี่ยที่มีชื่ออยู่บนหัวเนี่ยคือตัวจริงๆเลยนะ ตัวเป็นๆเลยครับ ผู้เล่นเก่า ไอ ดี เก่านั้นผมไม่สามารถดึงกลับมาได้นะทุกคนไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ ไป มาดูซิว่า ซอมบี้จะอยู่แถวไหนบ้างครับ อันนี้ก็เป็นโซนผู้เล่นใหม่นะ ก็จะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ครับ ถ้าเราเปิดแมปไปเรื่อยๆบอกได้เลยว่า ดุเดือดเลือดพล่านอย่างแน่นอนนะ เออ ผมไม่ได้ยินเสียงซอมบี้เลยนะทุกคน มีพาหนะให้ขี่ครับ นี่ครับมอเตอร์ไซค์ครับ แต่ผมไม่ขี่ไม่ค่อยเก่งครับ นะครับ ขี่ไม่ค่อยเก่งนะ ไปฮะ ขี่ไปดูครับ นี่ฮะ เราสามารถขี่ไปได้เรื่อยๆครับ อุ๊ย มอเตอร์ไซค์พังไม่ต้องกลัวนะทุกคน เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ครับ ผมเดาเอา นี่ครับ ฉากใหญ่มากๆฮะ นี่ครับ ซอมบี้ฮะ โอ้โห เยอะครับ เยอะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หมาวิ่งตามครับ นี่ฮะ เป็นการยิงด้วยธนูทุกคน ประหยัดกระสุนฮะ อ้าว ผู้เล่นมาทุบแล้วอะ เกมนี้รู้สึกว่าจะมีการกลายพันธุ์ได้ด้วยนะครับผม เราสามารถแปลงร่างเป็น โอ้ เขาตีสไตล์เลยครับ นะ ตรงนี้พื้นที่ไหนเอ่ย เขาจะมาทำร้ายเราไหมอะ เฮ้ย เฮ้ย เขาทำร้ายเราครับผม นอกจาก เอาชีวิตรอดจากซอมบี้แล้วยังต้องเอาชีวิตรอดจากผู้คนครับ แบบนี้ฮะ นี่ครับ ได้ความพิเศษครับ ดูที่ได้อะไร กระดูกครับ โอ้ อันตรายฮะ เรามาอยู่ในจุดที่อันตรายซะแล้วครับผม นอกจากเป็นซอมบี้แล้วยังจะมีคนด้วยฮะ นะครับ แล้วก็สามารถปล้นบ้านชาวบ้านได้ครับ ตามสไตล์ครับ อย่าโยก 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 ยิงไม่ค่อยโดน ตายิ่งไม่ดีอยู่ครับ เก็บของครับ นี่ฮะ คือบรรยากาศจริงๆในการเล่นนะทุกคน นี่แบบนี้เลย เป็นเกมที่ผมชอบมากๆนะ อย่าโยก อย่าโยก เรียบร้อยครับ นี่ฮะ นี่ครับ ยังไม่โหดนะทุกคน แบบนี้ยังไม่โหดนะ ปืนครับ ทดสอบให้เพื่อนดูฮะ การยิงครับ อืม ไม่ฮะ สวยครับ รู้สึกน้องเราจะหอบแล้วนะ ก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆ สำหรับเกมไลฟ์ เอ้า คนเข้ามาครับ อย่า อย่าเข้ามายุ่งกับฉัน ใจร้ายจริงๆเลย ฉันเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆแม่ เอาเอาเก็บของครับ ขยับนิดนึงนะ ส่วนความสวยงามนั้นขึ้นอยู่กับสเปคมือถือของเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆนั้น สเปคมือถือนั้นแรงขนาดไหนนะครับ นี่ครับ เราไปได้หมดนะทุกคน ดูแผนที่หน่อยฮะ มีอะไรอยู่บริเวณนี้ไหม เฮลิคอปเตอร์อยู่ไกลครับ เมื่อกี้เรามาจากไหนเอ่ย โอเคฮะ ก็เล่นคร่าวๆครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างสวยงามครับ แล้วก็อย่างที่บอกฮะ สามารถติดตามผมได้นะครับผม ในการ stream นะ ก็คือผมจะมีการ stream อ้าว รถเราอยู่นู่นครับ ต้องเดินไปที่รถครับ มีการ stream แน่นอนครับ เกมนี้ครับ เอาชีวิตรอดเลย ยิงไม่โดนครับ ยิงพลาดไปหนึ่งนัดฮะ เก็บของรัวๆครับ อย่า รถเราอยู่ไหนเอ่ย หารถไม่เจอครับ จำทางไม่ได้แล้วแป๊บเดียวเอง เมื่อกี้เรามาจากตรงนี้หรือเปล่า รถเรายังไม่โหลดครับ อ่า มาแล้ว เรียกรถได้แล้ว โอเค เมื่อกี้รถไม่โหลดครับ ได้ครับ นี่ พอเวลามืดปุ๊บ เราต้องไปหาเฮลิคอปเตอร์ครับ เฮลิคอปเตอร์อยู่นี่ อ่า อยู่ด้านหลัง mark จุดไว้เลย แบบนี้ฮะ เราจะได้ไปถูกครับ ถอยหลังไปเร็ว อืน บึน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 แบบนี้ครับ เฮ้ย มีกล่อง ทุกคน ทุกคนมีกล่องครับ เป็นกล่องฮะ เก็บครับ ก็เรียกได้ว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นตาม quest หรืออะไรก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องไปบู๊กับเพื่อน เราสามารถเข้ามานั่งคุยกันได้นะทุกคนในเกม แบบสบายๆเลยครับผม เกมนี้นี่เล่นได้หลากหลายแนวมากๆฮะ บอกได้เลยนะครับ เพราะว่าผมเคยเล่นแล้วเจออะ ไม่ใช่สาย เอ่อ ไม่ใช่สายลุย อุ้ย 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 ถนนไม่ขี่ ถนนไม่ไป ยังไง นะครับ ไม่ใช่สายลุยครับ สายแต่งตัวสามารถเข้ามานั่งคุยเล่นกันได้ในนี้เลยนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆฮะ ปึ๊บ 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 ขี่ไปครับ หาเฮลิคอปเตอร์เพื่อจะกลับบ้านเรานะทุกคน ชนผีได้ไหม ชนผี ชนผีซะเลย เฉียวครับ ผีครับ เราก็โหดเกิน นะฮะ เฮ้ยนี่หลุมพรางเปล่า เป็นคล้ายๆหลุมพรางนะ เอาเฮ้ยเลยอ๋อยังไม่เลยครับไปได้ต่อครับ นึกว่าเลยซะแล้วฮะ ใกล้ถึงแล้วครับเครื่องบินโอ้หมาวิ่งเร็วนะหมาใครเอ่ย ตายจ้า นี่ครับ บืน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  ผู้ชนครับ โอเคฮะ น่าจะประมาณนี้ครับ เลยนะครับผมเดี๋ยวเราวิ่งไปที่เครื่องบินก็ได้หรือเพื่อนๆจะขี่รถไปเลยก็ได้นะครับจอดทิ้งไปเลยเนาะ ก็มีประมาณนี้ฮะมีการล่าสัตว์ได้นะครับจะไปไหนจะกวางน้อย นี่ครับเพื่อจะเอาเนื้อไปทำอาหารนะทุกคน นี่ แหมเมื่อคืนนี้ผมงงนะครับเล่นยากแล้วก็มีการตกปลาด้วยนะแบบนี้ครับ แต่ว่าเรายังไม่มีอุปกรณ์ตกปลาฮะเราต้องไปคราฟมาก่อนนะ เออ อ้าว ผียืนคู่กับคนสงสัยตรงนี้เขาออฟไลน์นะครับ ยังไง ฮัลโหล นี่ครับเพื่อนๆคิดดูฮะเวลาเราไปเล่นกับเพื่อนเนี่ย ได้บรรยากาศมากๆเลยนะ สนุกครับผมความจำเยอะหน่อยนึงแต่ว่า อะไรจ๊ะน้องสาว แต่ว่าสนุกแน่นอนครับ quest ไม่ยากครับถึงจะเป็นภาษาอังกฤษแต่ quest ไม่ยากนะอาจจะยากตอนช่วงแรกๆนิดนึงนะงงๆหน่อยตอนที่เป็น guideline เข้ามา โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพากลับบ้านนะสำหรับคลิปนี้ฮะผมก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะเดี๋ยวผมเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับผม นะครับก็หวังว่าเป็นเกมที่น่าสนุกอีกหนึ่งเกมกันเลยทีเดียวฮะ ขึ้นนี้ครับ เอา อย่าบอกนะว่าถือปืนแล้วขึ้นไม่ได้ มันไม่เกี่ยวนะน้องสาว ยังไง หมาขวาง ขึ้นเลยครับ เอ้ย อ้าว อันนี้มันแทงน้ำครับไม่ใช่เครื่องบินเครื่องบินอยู่นู่นโอ้โหตายแล้ว เขินเลยฮะ โดดไปครับ แม่กะจะขึ้นเครื่องบินแต่มันไม่ใช่เครื่องบินนะ แล้วก็แน่นอนครับมีการส่งของกลับบ้านได้นะทุกคน รับ quest รับอะไรได้หมดครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบทำกันเลยทีเดียว ชอบสายเดินเรื่องสาย quest เก็บปืนขายของนะครับเพื่ออัปเกรดต่างๆนานาได้หมดนะ นะครับผม กลับบ้านฮะ นี่ครับเราสามารถเลือกผู้เล่นเป็นตัวแบบนี้ก็ได้นะตั้งแต่เริ่มเกมเลยแต่ผมเลือกเป็นคนฮะเป็นมนุษย์ครับเปิดครับผม เราก็จะไปบ้านเราฮะบ้านเราก็คือ My Home นี่ครับ ไป เดินทางครับ ง่ายแบบนี้เลยนะครับ จะเลือกเครื่องบินหรือจะเลือกขี่ไปเองก็ได้หมดนะครับ แบบนี้เลย โอเคครับผม ก็คงจะสนุกสนานและอาจมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับผมสำหรับเกมนี้นะ แล้วไว้เจอกันใน stream ครับ อันนี้เป็นการลองเกมฮะในช่วงหลังลองเกมนั่นเอง กับเกม Lifeafter เอาชีวิตรอด ฝ่ามฤตยูฝูงซอมบี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ตอนนี้ผมถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ